สำคัญมากๆเลยนะคะ หลายคนเนี่ยน้ำตาตกมากับโรครากเน่าโคนเน่าที่ต้นทุเรียนยืนต้นตายกันมามากแล้วค่ะ สวัสดีชาวสวนทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะยังคงพูดถึงเรื่องทุเรียนกันต่อค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้มีคลิปนะคะที่บอกวิธีการปฏิบัตินะคะ ในแต่ละสัปดาห์เพื่อให้ได้ทุเรียนคุณภาพ วันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดถึงการทำทุเรียนคุณภาพกันต่อ แต่ว่าจะไปเจาะลึกนะคะกันที่ภาคตะวันออกค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่สำคัญนะคะ ที่ปลูกทุเรียนกันเยอะมากๆเลยค่ะและตอนนี้นะคะเท่าที่ทราบนะคะ ก็กำลังอยู่ในช่วงของระยะใบอ่อนนะคะ ซึ่งเป็นชุดใบชุดที่สามแล้วค่ะสำหรับเกษตรกรนะคะที่ยังไม่แน่ใจหรือว่ายังไม่เข้าใจในเรื่องของระยะใบนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงการเจริญเติบโตของใบในแต่ละรอบกันค่ะ เริ่มต้นนะคะจะเกิดขึ้นค่ะ เมื่อใบเริ่มแทงยอดอ่อนออกมาค่ะ ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ค่ะจะเป็นระยะของใบหางปลาหรือว่าใบดาบค่ะ ตอนนี้นะคะยังเป็นใบเล็กๆนะคะ ที่ยังไม่คลี่ใบออกมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเปลี่ยนเป็นใบอ่อนค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์ด้วยกัน และก็จะเข้าสู่ระยะใบเพสลาดค่ะ ใบเพสลาดนะคะ ก็จะเป็นใบที่จะอ่อนก็ไม่อ่อนนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ สักสองสัปดาห์ค่ะก็จะก้าวสู่ใบแก่ ใบแก่เนี่ยเราจะเห็นชัดๆเลยค่ะ สีก็จะสีเขียวเข้มนะคะ ใบมันใบวาวเลยค่ะ ซึ่งแต่ละรอบนะคะของระยะใบที่แพมพูดมาเมื่อกี้นะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วันถึง หกสิบ วันค่ะ แต่ทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะคะ พูดถึงระยะใบอ่อนนะคะ สิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้ก็หนีไม่พ้นค่ะ ศัตรูทุเรียนที่จะมากัดกินใบอ่อนค่ะ เพราะว่าใบอ่อนเนี่ยเป็นอาหารอันโอชาของศัตรูทุเรียนเลย และต่อมาค่ะ เราจะมาพูดถึงสภาพอากาศนะคะ ในภาคตะวันออกกันต่อค่ะสำหรับสภาพอากาศนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่ามีความสำคัญมากๆต่อการดูแลต้นทุเรียนในแต่ละระยะค่ะ เพราะสภาพอากาศนะคะจะทำให้เราทราบนะคะ ถึงปัจจัยที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตว่าจะเจอกับโรคอะไรหรือว่าศัตรูอะไร ต้องให้น้ำแบบไหนนะคะ ทั้งนี้เนี่ยสภาพอากาศเป็นปัจจัยตัวแปรสำคัญเลยค่ะ ตอนนี้เท่าที่ทราบนะคะ ที่ภาคตะวันออกค่ะ ยังมีฝนตกอยู่นะคะ ในบางพื้นที่ก็มีฝนตกหนักเลยค่ะ นอกจากจะดูแลสุขภาพของต้นทุเรียนแล้วนะคะ พี่ๆเกษตรกรชาวสวนทุกท่านก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะคะ จะได้มีเรี่ยวมีแรงนะคะ เข้าไปดูงานในสวนกันทุกวันเลยค่ะ และช่วงนี้ฝนตกแบบนี้นะคะ ไม่ต้องพะวงเรื่องการให้น้ำเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกแบบนี้ความชื้นแบบนี้เพียงพอแล้วค่ะ ต้นทุเรียนนะคะไม่ได้ต้องการน้ำมากนะคะ ถ้าเกิดว่ายิ่งมีน้ำขังบริเวณใต้โคนต้นเนี่ยต้องรีบจัดการเลยนะคะ เพราะว่าจะส่งผลให้รากทุเรียนนะคะ เกิดความเสียหายได้ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูปัจจัยนะคะ ที่จะเกิดโรคในช่วงนี้กันบ้างค่ะ โรคแรกนะคะ ที่จะเกิดขึ้นจากความชื้นแบบนี้ ให้จำง่ายๆเลยค่ะ ความชื้นมาโรคราเกิดค่ะ โรคใบติดค่ะ ลักษณะของโรคใบติดนะคะ จะปรากฏที่หน้าจอตอนนี้เลยค่ะ ใบนะคะจะเริ่มมีอาการไหม้สีน้ำตาลนะคะ ขอบใบก็จะเริ่มแบบลุกลามมาเรื่อยๆนะคะ สร้างความเสียหายกับใบอย่างมากเลยค่ะ ถ้าพบแล้วนะคะ ต้องรีบจัดการเลยค่ะพ่นด้วยอะซอกซิสโตบินนะคะ ถ้าเกิดปล่อยไว้นะคะ จะเกิดการลุกลามไปที่ใบอื่นๆนะคะ หรือพ่นเสร็จแล้วสามารถตัดแต่งกิ่งนะคะ แล้วก็เผากำจัดทิ้งได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ โรคใบจุดสาหร่าย โรคนี้แม้จะไม่ได้สร้างความเสียหายมากมายนะคะ แต่ถ้าปล่อยไว้นะคะ ให้มากๆเข้าเนี่ย ก็จะทำให้ใบเนี่ยไม่สามารถสะสมอาหารสังเคราะห์แสงได้อย่างเต็มที่ ซึ่งจะส่งผลเสียต่อการออกดอกและออกผลค่ะ ถ้าพบแล้วนะคะ ไม่อยากให้ลุกลาม ไม่อยากให้มีมากไปกว่านี้นะคะ ต้องพ่นด้วยอะซอกซิสโตบินค่ะ และที่สำคัญเลยในช่วงนี้ สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยน้ำตาตกมากับโรครากเน่าโคนเน่าที่ต้นทุเรียนยืนต้นตายกันมามากแล้วค่ะ ถ้าเกิดเจอนะคะ จะต้องรีบจัดการพ่นด้วยเมนโคเซปค่ะ หรือว่าถ้ามีอาการที่รุนแรงมากขึ้นนะคะ ก็จะต้องขูดนะคะ ทายา ฉีดยาเข้าไปค่ะ เพื่อที่จะรักษาต้นทุเรียนของเรานะคะ ให้สมบูรณ์นะคะ แล้วก็กลับมาเป็นปกติค่ะ และเรานะคะก็มีคลิปตัวเต็มนะคะสำหรับการป้องกันกำจัดโรคต่างๆนะคะ ในช่อง Knowledge Station นะคะ หรือจะเข้าไปดูนะคะที่ Facebook Fanpage นะคะ พาณิชย์พารวยก็ได้ค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ หรือแอดมินผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาคอยตอบคำถามให้กับพี่ๆเกษตรกรทุกท่านค่ะ จบเรื่องโรคกันไปแล้วอ่ายังมีแมลงศัตรูทุเรียนที่กวนใจได้อีกค่ะ อันแรกเลย ไรแดงค่ะ เขาก็จะมาดูดกินน้ำเลี้ยงของเรานะคะ ไรแดงนะคะ ถ้าเจอแล้วพ่นด้วยไพริดาเบนค่ะ สลับกับโพพาไกนะคะ หรือว่าตัวยาอื่นๆค่ะ ไรแดงนะคะ ดื้อยาเก่งมากค่ะ ฉะนั้นนะคะ อย่าพ่นสารตัวเดียวค่ะ ต้องสลับกันนะคะ ต่อมาค่ะ เพลี้ยไฟค่ะ ลักษณะของเพลี้ยไฟนะคะ ก็จะปรากฏแบบนี้เลยนะคะ เข้ามาทำลายใบนะคะทำให้ใบแคระแกรนนะคะ แล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพในการสะสมอาหารสังเคราะห์แสงนะคะ ถ้าเกิดพบแล้วทำยังไงคะพ่นยาเพลี้ยค่ะ ก็จะเป็นคาร์โบซัลแฟนนะคะ หรือว่ายาสามัญชนิดอื่นๆนะคะ ที่กำจัดเพลี้ยนะคะ ทั้งนี้การกำจัดศัตรูทุเรียนนะคะ สามารถใช้ตัวยาสลับกันได้ เพื่ออะไรคะ ป้องกันการดื้อยานั่นเองค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ จบงานในสวนแล้วนะคะ รับชมคลิปนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปตรวจกันต่อนะคะ วันนี้ถ้าตรวจแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็ตรวจอีกค่ะ ถ้าเกิดว่าเจอโรคหรือว่าศัตรูทุเรียนอะไรต้องรีบจัดการแก้ไขเลยค่ะ ทุเรียนของเราต่อไปนี้นะคะ จะเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพนะคะ ไม่ว่าจะเพื่อนบ้านนะคะ คู่แข่งของเราจะมากมายขนาดไหน แต่ทุเรียนไทยจะต้องยืนหนึ่งค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะ ว่าจะต้องดูแลอะไรกันบ้าง และมีเรื่องอะไรนะคะ ที่เราจะมาเตือนภัยกันก่อนเกิดขึ้น พี่ๆเกษตรกรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ